มีอีกช็อตหนึ่งนะครับที่จะให้ท่านผู้ ชมได้ชมนะครับเป็นภาพอีกภาพ มุมหนึ่งของตลาดขวัญเรียมซึ่งเป็นตลาดที่ น่าเที่ยวทีเดียวนะครับ ในกทมท่องเที่ยวทาง เรือทางจักรยานได้หมดเลยนะครับผู้คนมากันมากมายทีเดียวนะครับนี่คือ ตลาดย้อนยุคนะครับของขวัญเรียมนะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ญาติพี่น้องของพวกเราได้มาเที่ยวกันนะครับวันนี้การเคหะก็มี นะครับนโยบายในการพา ปั่นพาเที่ยวกันนะครับก็โอ้โหนะครับลูกหลานมาถ่ายรูปกันนะครับได้สวยงามนะครับไม่ว่าจะเป็นหนุ่มสาวนะครับมาถ่ายรูปภาพสวยๆดีๆกันนะครับ วันนี้ก็ได้ เป็นไงครับเหนื่อยไหม
สนุกครับ
เดี๋ยวขอถ่ายหน้าอกนิด
ได้ครับ
โอเคครับผม ปั่นอะไรฮะปั่นปั่นสุขนะฮะ
ปั่น ครับ
ปั่นปั่นสุข ร่วมทาง ทั่วไทยร่วมใจ ใช้ พลังงาน
ครับ
ร่วมร่วมร่วมใจรถ รถใช้ใช่ไหมพลังงานใช่ไหมครับของการเคหะสสแล้วก็กทม
ครับ
นะฮะตำรวจแห่งชาติแล้วก็โอ้นี่นะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะฮะได้ดูภาพนี้แล้วท่านจะบอกว่าอยากจะมาเที่ยวตลาดขวัญเรียมกันนะครับเป็นไงครับมาตลาดขวัญเรียมแล้วสนุกไหม
อืม ดีครับ สนุกครับ
สนุกนะฮะเป็นยังไงอากาศเป็นไงครับ
ครับ ดีครับเมื่อกี้เพิ่งใส่บาตรเมื่อกี้ด้วย
ย้อนยุค อ๋อเนี่ยฮะมีใส่บาตรทางเรือด้วยใช่ไหมฮะมากันหลายคนไหมครับ
ครับ อ่า ตอนมากันสองคน
อ๋อมาสองคนอยู่ที่ไหนครับเนี่ยอยู่ไกลไหม
อยู่สุวินทวงศ์อะค่ะ
อ๋อแถวสุวินทวงศ์
สุวินทวงศ์ใช่
หนองจอกสิ ใช่ไหมฮะไกลแค่ไหนหนองจอกตรงช่วงกมที่เท่าไหร่
แถวบึงใหญ่อะ
ลำผักชีหรือยังอ๋อแถวเมืองใหญ่แล้วฮะแล้วฮะว่างๆไปเที่ยวตลาดอ่า เขาเรียกหลวงแพ่งหลวงแพ่งร้อยแปดปี ผมร่วมๆสร้างกับเพื่อนๆนะฮะ มีเรือกอและให้ล่องตามคลองไปเรื่อยๆนะฮะเชิญนะฮะเชิญนะฮะที่นั่นน่ะมีทุกวันเสาร์อาทิตย์เหมือนกัน
ครับ
เราจัดเป็นการท่องเที่ยวเหมือนกัน
อ๋อจากจากไปไกลไหมครับ?
นะฮะลงลง ตลาดหลวงแพ่งตรงวัดราชโกษาครับซอยอ่อนนุช
อ๋อ
อ่าถนนอ่อนนุชนะ
ครับ
อ่าถ้าเราไปจากบ้านคุณก็ไปเข้าอ่าขน ขนส่งสาขาสี่
อ๋อ
ใช่ไหมฮะทะลุออกวัดราชโกษาแต่เราไม่ข้ามไป
ครับ
อยู่ซ้ายมือก่อนข้ามสะพานวัดราชโกษาเลี้ยวซ้ายแล้วก็อยู่ตลาดหลวงแพ่งนั่นแหละ นะฮะเสาร์อาทิตย์ผมชวนปั่นอยู่ใน กระทู้ชวนปั่นของ ไทย เอ็ม ที บี ดอท คอม นะฮะ
ครับ
ชวนปั่นชานกรุง
อ๋อ พี่อยู่ชานกรุงเหรอครับ
ปาเกียรติ ชานกรุงผมปาเกียรตินะครับที่ชวนปั่นอยู่ตั้งกระทู้ชวนปั่นอยู่นะฮะ
อ๋อ ผมก็ไปร้านพี่สมชายบ่อย
อ๋อครับครับครับฮะคนชานเมืองหนองจอกครับ
ครับ ครับ
ฮะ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 นะฮะเรียนเชิญนะ
ครับผม
ครับผมครับผมนี่ครับส่วนหนึ่งของญาติๆของพวกเรามาเที่ยวกันนะครับก็เป็นสิ่งที่เราอยากให้เห็นกรุงเทพนะฮะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองไทย นะครับอยากจะให้สิ่งที่ดีๆกับพี่น้องของพวกเรานะครับได้ มีสถานที่เที่ยวนะฮะนี่คือสะพานนะครับเราจะดูโครงสร้างว่า คนที่ออก ดีไซน์และออกไอเดียนะครับโอ้โหสุดยอดมากนะครับนี่คือข้ามคลองแสนแสบระหว่างบำเพ็ญใต้บำเพ็ญเหนือนั่นคือวัดนะครับวัดที่อยากให้พี่น้องของพวกเรานะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาเยี่ยมเยียนคนชานเมืองหน่อยสิสวัสดีครับเป็นไงเป็นไงมาถึงนานแล้วยังยี
ครับ มาถึงสักพักนึงครับ
สักพักหนึ่งแล้วนะฮะเป็นไงวันนี้ประมาณสักกี่ร้อยคนที่มาจากเคหะเนี่ย
ครับผม น่าจะได้เกือบสามร้อยนะ
สามร้อยนะ
เกือบเกือบ
ว้าวนะฮะ
นะเพราะว่าเขาบอกเขามีเสื้อสามร้อยอ่ะ
อ่าฮะมีเสื้อสามร้อย
เขามีเสื้อ
ครับผมผมผมไปที่หลังนะออกมากันหมดแล้วผมก็ยังได้เสื้ออยู่ยังมีเขาบอกเสื้อยังมีอยู่ยังพอเหลือยังพอเหลือใช่ไหมฮะ
ก็แสดงว่าก็ ก็น่า น่าจะได้นะ
แล้วกลับไปอีกใครยังไม่ได้เนี่ยกลับไปเอาได้นะ
แสดงว่าเขามีคงมีเผื่อ
เออใช่ไหมเออไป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 รับได้ไปรับได้ใช้ได้นะฮะวันนี้นะแล้วก็
แสดงเขามีเผื่อครับ เขาก็เรียกว่าไอ้นั่นหน่อยดี
ครับ
ทุกอะไรแต่ว่ามันจะมีนิดนึง
ครับ
ระบบการจัดการ
จัดการ
ขบวน
ขบวนโอ้แย่มาก
นะรู้สึกว่าจะ
อืม
อย่าไปว่าแย่เลยเอาอย่างเงี้ยไม่
ทิ้งทิ้งกันมือช่วยใจ
ไม่ใช่อันนั้นมันมันคือมัน
เป็นธรรมดานะคนเร็วคนช้านะ
มือ คือเขาเป็นชมรมใหม่ไอเราก็จะไป้ว่าเขาไม่ได้อันนี้ก็ให้เป็นถ้าพูดถึงว่าถ้าเขาจะ
โอ
ก็น่าจะเอาไปเป็น ข้อ
อืมอืมอืม
แก้ไขในคราวต่อไป
แก้ไขแก้ไขแก้ไขในคราวต่อไปนะ
นะอย่างนั้นดีกว่า
ปรึกษายีได้เลยเนี่ยจะบอกปรึกษายีบัตได้ตลอดเวลา
อันนี้ <laughs>
<laughs> ใช่ไหมอยากจะให้โฆษณาตลาดหลงแพ่งร้อยแปดปีให้หน่อยสิว่า
ได้ได้ได้ตอนนี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
วันอาทิตย์หน้าวันที่สิบ
ครับผม
น่าจะมี
ครับ
ไม่ต่ำกว่ายี่สิบนะ
นี่ยี่สิบนะโอ้เยี่ยมมากเลยเยี่ยมมากเดี๋ยวผมจะบอกเขาเตรียมต้อนรับอย่างดีเลย
อืม อืมยังไงก็ จะให้ดีเลย
นะครับแล้วก็
แล้วต่อไปจะมีเรื่อย
จุดเด่นที่นี่มีอะไรบ้าง
ๆที่ไหน
ตลาดขวัญเรียมเนี่ยครับ
ตลาดขวัญเรียมก็ส่วนมากมันก็มีการล่องเรือเหมือนกัน
มีอะไร ล่องเรือเหมือนกันเหรอครับอ๋อมีเหรอฮะครับ
ล่องเรือเหมือนกัน ครับ
เขาเขาเก็บยังไงเขาเก็บมีค่าใช้จ่ายมีอะไรไหม
คือ มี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 อันนี้เขา
ต้องซื้อตั๋วซื้อ
ต้องอ่าใช่ใช่ใช่ต้องซื้อตั๋วซื้ออะไร
เหรอครับ อ๋อ
ก็มีก็จุดเด่นที่นี่ก็มีนี่แหละล่องเรือแล้วก็
อ๋อ
คนมาทำบุญอะไรอะไร
คนมาทำบุญกันนะฮะแต่ที่ผมมองเห็นก็คือ ขวัญกระเลียมนั่งอยู่บนหลังควายนี่เป็นไงฮะเป็นเด่นดีไหมดีจุดยอดไหม
อ่า
นะฮะเข้าใจปั้นนะเข้าใจทำดีนะเนี่ยผมผมอยากจะให้ตลาดหลงแพ่งนี่มีอะไรดีๆ
คือหลงแพ่งนี่นะที่ตลาดหลงแพ่งเนี่ยผมเคยไปมาสองครั้งนะ
ฮะ ละ
ไปมาก่อนแล้วตั้งแต่ตอนนั้นที่เขามีเกินเกินผมยังพูดกับชาวบ้านแถวนั้นบอกเออทำไมที่เนี่ย
ครับครับ ครับครับ อืม
เขาไม่ คล้ายๆว่าไอ้นั่นหน่อย
ครับ
นะคนก็ยังมีอยู่คนไม่ไปไหน
ฮะ ครับ
น่าจะเออเอาของออกมาขายจะเนาะถึงจะไม่มากเอานิดหน่อยก็ยังดี
อ่า อ่า
ใช่ไหมเอานิดหน่อยก็ยังดีแต่พอ
ครับ
แล้วก็อาจจะมีกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ทีนี้ไอ้ไอ้ไอ้เราก็มาดูก็บอกโอ้มันไม่ใช่อบตนี่หว่า
อ่าไม่ใช่อบต
ตรงนี้มันเป็นกรุงเทพ
อ่าเป็นกรุงเทพใช่ใช่
ทีนี้กรุงเทพมันก็จะต้องมีประธานชุมชนไอ้อย่างชุมชนเนี่ยมันไม่มีงบประมาณไม่เหมือนอบตมันจะทำอะไรไม่ได้ไอ้นั่นผมว่า
ครับ ใช่ใช่ใช่
มันต้องไปคุยกับใครแล้วพวกผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ครับ
ผมก็เลยผมเคยเอามาลงนะ
นะ
ผมถ่ายรูปแล้วก็มาลงมาลงอยู่สองครั้ง
อืม
ที่เนี่ยที่ไอ้นะเพราะวันนั้นผมไปครั้งแรก
ครับ ครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดจะไปกาชานเมืองชุดบางแอน
อ๋อครับผมอืม
นะไปชุดบางแอนแล้วก็แวะเข้าไป
ครับ อ่า
แล้วก็ไปกินข้าวกันที่ร้านช้อนทอง
ครับ
อ่าชุดสองครั้งสองผมเอาเสรีไทยไป
ครับ อ๋อครับ
เอาเสรีไทยไปเที่ยวก็ยังไปเดินที่สุเหร่า
ฮะ
นูรุนอิสลามตรงโน้นเดินข้ามมันไปอะไรอะไร
อ๋อใช่ใช่คือตรงนั้นนี่มันเป็นสามแพร่ง
ก็ก็นั่นแหละผมจะสามจังหวัด
สามจังหวัด มีสมุทรปราการมีแปดริ้วแล้วก็กรุงเทพ
สมุทรปราการกรุงเทพ อ่า
ทีนี้การที่จะรวบรวมคนสามจังหวัดมารวมกันเนี่ยนะครับแล้วก็งบประมาณที่จะลงมาเนี่ยเกี่ยงกัน
มันยาก มันไม่มี
ใช่ไหม ไม่รู้ว่าคุณสิ
ก็ผมผมถึงได้ว่าไงผมถึงได้บอกว่าพอผมรู้จากชาวบ้านเขาบอกไอ้ตรงนี้มันกรุงเทพบอกว่าถ้ากรุงเทพคุณเจริญยาก
คุณสิ ใช่ใช่ ใช่ เจริญยาก
ผมบอกงี้เลยถามทำไมกรุงเทพถึงเจริญยากเพราะว่า กรุงเทพอ่ะยังชุมชนอ่ะชุมชนมันจะเอางบที่ไหน
ใช่
เดือนหนึ่งให้มาห้าพันแม่งประชุมกินกันก็หมดแล้ว
<laughs> ใช่
ผมก็เคยเป็นประธานชุมชนเป็นไอ้รองประธานชุมชนมาก่อน
ใช่ไหมใช่ไหมแล้วถอยมาให้พี่เขาถ่ายรูปนิดนึงก็ได้ฮะครับผมเชิญแล้วฮะเชิญเชิญแล้วครับเชิญแล้วครับทีนี้ตรงนั้นเนี่ยผมว่านะถ้าสามจังหวัดหรือว่าสามแพร่งเนี่ยจับมือกันนะ
มันจะได้
ทำเป็นสามตลาดเลย
โอ้ย
เป็นยังไง
มันจะดีแหละ
จะดีและจะเจริญได้ด้วยใช่ไหม
เจริญได้ด้วยเออ
เออน่าสนใจไหม
เพราะว่าไอ้ตรงผมไม่แน่ใจว่าไอ้ตรง
แนะนำเขาหน่อย
ก็ผมก็เคยบอกเขาไงผมบอกว่าเอาอย่างนี้ได้มา
อืม
ได้มาคุณก็รวมตัวกัน
อืม
ตั้งใครขึ้นมาสักคนสองคน
อืม
ไม่รู้ว่าตรงนี้จะมีประธานชมรมหรือเปล่าถ้ามีประธานชมรมก็ดีคุณก็น่าจะไปคุยกับทางเขตทางอะไรเขา
ครับ อืม
ฝ่ายพัฒนาชุมชนเขามี
ครับ
ใช่ไหมบอกว่าเนี่ยเราอยากจะทำอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ไหมให้เขาเนี่ย
ครับ
นะคือ
อ่า
ประธานชุมชนอาจจะทำอะไรไม่ได้ไปทางอบตทางทางทางจังหวัดต่อก็ให้ทางเขตเนี่ยเขาทำหนังสือสิ
ใช่ ใช่ ครับ
ส่งไปหาคนนู้นคนนี้คนนั้น
อืม
มันก็จะได้มีงานอย่างอื่นได้ใช่ไหมถ้าไม่งั้นคุณอยู่อย่างนี้ก็อยู่อย่างเงี้ย
ครับ ใช
แต่มาบ้านมันจะพังผมเสียดายบ้าน
่ เสียดายมาก <laughs> ใช่จะตอนนี้ก็ต้องบูรณะกันนะ
เออเพราะว่า
ต้องบูรณะกัน
พื้นมันยังเป็นไม้เห็นไหม
ใช่ใช่
แต่ถ้าคนไปเดินเยอะๆมีสิทธิ์ไหมน่ะผมกลัวนะ
ก็เป็นไปได้ฮะเป็นไปได้
เออ เพราะทุกวันนี้คนมันเดินมาเยอะแต่นี่ถ้าคนไปยืนออกันอยู่เยอะๆเนี่ย
อ่ายังยังน้อยอยู่ ผมก็เคยพูดกับคุณกุ๊กอ่าเป็ดยิ้มบอกว่าอีกหน่อยนี่คุณจะรับไม่ไหวนะถ้าพวกผมโปรโมทขึ้นมาแล้วเนี่ยนะ
อ่า อืม อืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นยีมัดไม่ว่าจะเป็นตัวผมแล้วก็ชมรมต่างๆเนี่ยเขามาเขามากันนี่เขามาเยอะนะ
อืม
อีกหน่อยคุณจะบอกรับไม่หวาดไหวนะแล้วก็สถานที่คุณอาจจะไม่พอให้เขานั่งเขายืนด้วยนะ
ไม่ไอ้ต่อไปนะคุณจะเก็บตรงเก็บตังค์เราไม่ได้ว่าเออทำไปเลยเพราะว่ามันเออช่วงนี้เราต้องผมถ้าคุณเนี่ยอะไรยังคิดดูเนี่ยที่เนี่ยค่าเข้าห้องน้ำห้าบาท
นะฮะ ไม่ได้ว่าครับตอนนี้ต้องโปรโมทก่อน นะฮะ ที่นี่แหละฮะ
ห้าบาทครับ
โอ้แพงไปครับ
ค่ะ
ธุรกิจเกินมา
แต่ก็ยังมีคนมาเห็นไหม
ใช่ใช่ใช่
เราต้องต้อง
ก็ห้องน้ำนี่คนมันก็ก็น่าจะถูกๆเนาะ
เนี่ยก็ผมเพิ่งไปเข้ามาเดี๋ยวนี้
เหรอห้าบาทเลยเหรอ
อ่าเกลือห้าบาท
เอออ้าวบอกเลยบอกว่าบอกบอกหน่อยบอกกับคุณวิชาญมีชัยนันท์หน่อยแถวนี้
อ่า อ่า แล้วเดี๋ยวต้องคุยกัน
เอาไม่ใช่นี่พูดในกล้องนี้ผมกำลังถ่ายทำอยู่
เออก็น่าแล้วเนี่ยอ่าเนี่ยผมคุยได้กับตัวเลยเพราะเจอกันบ่อยเออ
อ๋อเหรอ
ผม
ครับนี่คือจิมัตนะฮะจิมัต
ผมผม ผม
อ่าเขาเรียกว่าจิมัตอ่าสวนสยามหรือคนชานเมืองนะครับเราได้พูดคุยกัน
ผม ผมอะไร ผมน่ะได้ทั้งประชาธิปัตย์และก็ได้ทั้งเพื่อไทยผมคุยได้ทั้ง
เอาเอา คือเราเข้าได้สองทาง
ว่า ก็ได้สองทาง
นะครับบอกเลยบอกเราได้
คือเราเป็นกลางกลางนะ
<laughs> เรารักทั้งสองกลุ่มนะใครทำดีเราก็เชียร์นะใครทำเหี้ยเราก็ด่าเลย <laughs> ใช่ไหมทำดีเราเชียร์ทำเหี้ยเราด่าใช่ไหมมันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแหละใช่ไหม
เออแล้วเราต้อง ทำเพื่อเชียร์ใช่ใช่ ด่ากันแค่นั้นแหละมีแค่นั้น ใช่ทำเพื่อด่าทำเพื่อ
ครับผม
ว่าไอ้เนี่ยที่ตรงเนี้ยเขาก็แจ๋วแหละ
อ่า
ก็แรกๆก็แรกๆก็ไม่ค่อยมีคนมา
ใช่ไหม ครับผม ผมชอบมุมนี้มากเลยนะครับมุมนี้เนี่ยมันมีขวัญเหลี่ยมตลาดขวัญเหลี่ยมนะ
เนี่ยมีศาลเห็นไหมศาลผู้ใหญ่
เออมันมีนี่แหละมันมีเนี่ยตัวที่เด่นที่สุดเนี่ยคือขวัญเหลี่ยมควายที่มีเขางามที่สุดเลยเนี่ยนะฮะแต่ว่า background หลังเนี่ยไม่ไม่ไม่สวยเท่าไหร่ background หลังนะฮะ background หลังมันเป็นถ้า background หลังถ้าเรามุมมุมนี้เนี่ยสวย
อืม
มุมมุมมุมให้มีต้นไม้นะมุมมีต้นไม้เนี่ยอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ๆนี่จะเท่กว่านี้อีกนะ โอ้โห